สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel มวยไทย Around the World ครับช่องข่าวสารเกี่ยวกับมวยไทยทั่วทุกมุมโลก ในเทปนี้ครับจะพาแฟนๆ ไปชมบทวิเคราะห์ คู่มวยในศึกชิงชนะเลิศศึกมวยรอบคิกบ็อกซิ่งเฟเธอร์เวทเวิลด์กรังด์ปรีซ์ซีซั่น 2 ระหว่างคิลเลอร์คิดสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง กับไอหมัดสังหารชิงกิซ อัลลาซอฟ ยอดนักมวยชาวเบลารุส เพื่อเป็นอรรถรสครับก่อนจะรับชมจริงๆในวันที่ 26 มีนาคมนี้ จะขอพาแฟนๆ ไปชมข้อมูลพื้นฐาน background ของทั้งคู่ และบทวิเคราะห์ถึงความได้เปรียบและเสียเปรียบ แล้วมาสรุปกันว่าไฟต์นี้ครับ ใครจะเหนือกว่าใคร โดยทั้งสิทธิชัยและอัลลาซอฟครับจะชกเป็นคู่ประกอบรายการในศึก ONE Championship X นะครับ ซึ่งรายการนี้ครับจะแบ่งเป็น 3 ช่วงนะครับ นั่นคือ part ที่ 1 ครับ part ที่ 2 แล้วก็ grand final โดยรายการนี้จะจัดแข่งขันในวันเสาร์ที่ 26 มีนาคมนี้ที่สิงคโปร์อินดอร์สเตเดียมประเทศสิงคโปร์ครับ โดยคู่สำคัญในรายการนะครับ นั่นก็คือคู่เอกใน part แรกนะครับคิรคิสสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องครับปะทะกับไอหมัดสังหารชิงกิซ อัลลาซอฟ ยอดนักมวยชาวเบลารุสครับ คู่นี้จะชิงชนะเลิศศึกมวยรอบคิกบ็อกซิ่งเฟเธอร์เวทเวิลด์กรังด์ปรีซ์ซีซั่น 2 ครับ พิกัด 70.3 กิโลกรัม ช่องทางการถ่ายทอดสดครับ สามารถรับชมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน One Super App ครับ YouTube ช่อง One Championship และก็ AIS Play นะครับ เฉพาะลูกค้า AIS นะฮะ และช่องไทยรัฐทีวี เริ่มคู่แรกตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ มากันที่ข้อมูลส่วนตัวของทั้งคู่กันนะครับ เริ่มจากสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องครับ เกิดเมื่อวันที่ 23 กันยายน ปี 2534 ครับ ปัจจุบันอายุ 30 ปี ภูมิลำเนาเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สูง 174 เซนติเมตรครับ ในขณะที่ชิงกิซ อัลลาซอฟครับ เกิดเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2536 ครับ ปัจจุบันอายุ 28 ปี ภูมิลำเนาครับ เกิดที่ประเทศจอร์เจียครับ แต่ปัจจุบันถือสัญชาติเบลารุสนะครับ สูง 181 เซนติเมตรครับ ซึ่งเทียบฟอร์มกันไปแล้วสิทธิชัยก็จะอายุมากกว่าทางด้านของอาราซอฟ 2 ปีครับ โดยที่ส่วนสูงครับก็จะเตี้ยกว่าหรือว่าสั้นกว่าทางด้านของอาราซอฟ 7 เซนติเมตรนะครับ มาในส่วนของเกียรติประวัติครับ เริ่มที่เกียรติประวัติของสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องครับ เจ้าของแชมป์มวยไทยในรุ่นเวลเตอร์เวทของเวทีมวยลุมพินี แชมป์ประเทศไทยในรุ่นเวลเตอร์เวทครับ แชมป์กอรี่ในรุ่นไลท์เวทพิกัด 70 กิโลกรัม แชมป์คุหลุนไฟท์เวิลด์แม็กซ์ 2015 นะครับ แชมป์วูลิงเฟยเวิลด์แชมเปี้ยนพิกัด 71 กิโลกรัม ซึ่งไฟต์นั้นนี่เตะก้านคอครับ เอาชนะน้องอีหลงในยกที่ 2 ครับ เมื่อปี 2558 ครับ เว็บไซต์ Combat Press ครับ จัดให้เป็นนักมวยยอดเยี่ยมประจำปี 2558 ด้วยนะครับ และในปี 2562 ครับ Combat Press ก็จัดอันดับให้เป็นเบอร์หนึ่งของโลกครับ เมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ ฟอร์มการชกครับ 3 ไฟต์หลัง ชนะคะแนนทางด้านของตะวันฉาย PK สัญชัยมวยไทยยิมครับ ชนะคะแนนไทฟุนออสกันนักชกชาวตุรกี และชนะคะแนนดาวิดคีเลีย นักชกชาวจอร์เจียครับ ส่วนเกียรติประวัติของทางชิงกิซ อัลลาซอฟครับ แชมป์ K1 World Grand Prix พิกัด 70 กิโลกรัม World Tournament นะครับ แชมป์ K1 Super Welterweight World Champion แชมป์องค์กรสมาคมคิกบ็อกซิ่งโลกครับ WAKO Pro กติกา K1 ในรุ่นซูเปอร์เวลเทอร์เวทครับ และนอกจากนี้ก็ยังเป็นแชมป์ในรุ่นมิดเดิลเวทด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นแชมป์2รุ่นเลยทีเดียว แชมป์ A1 World Grand Prix Tournament Champion นะครับ ส่วนฟอร์มหลังของทางด้านอาราซอฟครับ แพ้คะแนนทางด้านของเอลิโกเคล นักชกชาวเยอรมันครับ ชนะน็อกเซมี่ซาน่านักชกชาวฝรั่งเศสยกแรกครับ และไฟต์ล่าสุดครับ ชนะน็อกโจนาทูตยกแรกครับ ต่อกันที่background ของทั้งคู่นะครับ ไฟต์นี้นี่ถือว่าเป็นศึกชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งเฟเธอร์เวทเวิลด์กรังด์ปรีซ์ซีซั่นที่ 2 ครับ หลังจากที่ซีซั่นแรกครับ The Doctor จอร์จิโอเปโตเซียนเป็นฝ่ายคว้าแชมป์ไปครอง มาในซีซั่นที่ 2 ครับ เกมการชกขับเคี่ยวเข้มข้นไม่แพ้ครั้งแรกเลยทีเดียว ด้วยความที่พิกัดนี้ครับ ถือว่าเป็นพิกัดที่มีมวยเก่งๆเยอะ สร้างความน่าสนใจให้กับแฟนๆมวยเป็นอย่างมาก จนมาถึงรอบชิงในซีซั่นที่ 2 ก็ต้องบอกว่าแม้ว่าจะเคยชกกันมาแล้ว แต่ถ้าได้ชกกันอีกในไฟต์นี้ก็ต้องบอกว่าไม่แน่ว่าจะจบเหมือนเดิม มากันที่ปูมหลังของนักชกชาวเบลารุสกันก่อนครับ โดยในพิกัดนี้ถือว่าอาราซอฟครับผ่านร้อนผ่านหนาวปะทะกับมวยเก่งๆมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นแพ้คะแนนให้กับจอร์จิโอเปโตเซียน แพ้คะแนนให้กับมารัตกิกอเลียนครับ ชนะคะแนนสุดสาครสอเกนมี 2 ไฟต์นะครับ ชนะคะแนนไซโยกพุ่มพันม่วง และชนะน็อกโบวี่สออุดมสอนแค่ยกแรกครับ จุดเด่นครับอยู่ที่พลังกำปั้น โดยเฉพาะฮุกซ้ายครับที่หนักแรงชนิดที่เรียกว่าปิดบัญชีได้เลย การออกอาวุธที่ว่องไวต่อเนื่อง 2 ไฟต์หลังของนักชกชาวเบลารุสก็แสดงให้เห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยอำมหิตขนาดไหน ในส่วนของนักชกไทยครับ หนึ่งในนักชกที่ถือว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดในระดับโลกคนหนึ่งนะครับ แต่ภายหลังจากการพ่ายแพ้ให้กับมารัตกิโกเลียนทำให้หลายๆคนมองว่าน่าจะเลยจุดพีคหรือจุดที่ดีสุดของชีวิตไปแล้ว แต่กระนั้นครับแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในช่วงที่สดที่สุด แต่ไฟท์ที่นักชกไทยเอาชนะดาวิดคีเรียและไล่บทเอาชนะคะแนนตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมลงมาครับ ก็พอจะบอกได้เลยว่าสิทธิชัยยังพร้อมจะเป็นคู่แข่งตัวฉกาจของทุกคน และก็ไม่ใช่ว่าใครจะสามารถผ่านเขาง่ายๆนะครับ บทวิเคราะห์สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเคยใช้บริการมาแล้วครั้งหนึ่งในรายการไทยบ็อกมาเนียเมื่อวันที่ 25 มกราคมปี 2014 ครับตรงกับปีพ.ศ. 2557 ครับ ผลการชกในไฟนั้นครับเสมอใน 3 ยกแรกครับก่อนที่สิทธิชัยครับจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนในยกต่อเวลาพิเศษ โดยครั้งนั้นครับสิทธิชัยครับเป็นฝ่ายเดินหน้าเปิดเกมบุกแบบไม่มีหยุด เรียกว่าบุกแบบ non-stop ครับได้ลูกขยันจึงเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนลงมาครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับเวลาผ่านมาร่วมๆ8 ปีต่างฝ่ายต่างก็พัฒนาจนเรียกได้ว่าเป็นแนวหน้าของโลกอย่างเต็มภาคภูมิ สิ่งแรกที่เราจะเห็นครับถึงความแตกต่างของมวยคู่นี้ก็คงไม่พ้นรูปร่างของนักชกชาวเบลารุสครับที่เห็นแล้วน่าหวั่นใจแทนเจ้าเมสิทธิชัยไม่น้อยครับอีกทั้งอาวุธที่หนักแรงแบบช็อตเดียวปิดจ็อบจนดูเหมือนว่าจะสร้างความวิตกกังวลให้กับแฟนๆมวยชาวไทยมากยิ่งขึ้นครับ แต่จุดเด่นจุดหนึ่งเลยของเจ้าเมครับคือเรื่องของธาตุทรหดครับที่เรียกว่าเกินร้อยครับสปีดจังหวะการอาวุธที่ต้องบอกว่ากินกันทุกจังหวะ เกมในไฟนี้ครับอยู่ที่ว่าสิทธิชัยจะสามารถชิงเปิดเกมบุกได้ก่อนหรือไม่และเป็นฝ่ายสร้างความยุ่งยากได้หรือเปล่าอาลาซอฟครับแม้ว่าจะตัวใหญ่และอาวุธหนักแรงครับแต่ถ้าตกอยู่ในสถานการณ์ตั้งรับครับก็มักจะชกได้ไม่ดีเท่าที่ควร ไฟนี้ถ้าสิทธิชัยเปิดเกมบุกตะลุยอย่างต่อเนื่องเน้นแข้งเข่าเสริมด้วยหมัดครับประวัติศาสตร์ที่เคยผ่านพ้นมาแล้ว8 ปีก็น่าจะกลับมาซ้ำย้ำรอยเดิม ในส่วนอัตราราคาต่อรองครับให้ทางด้านของสิทธิชัยได้เปรียบ 3-1 ครับส่วนคำทำนายของเราครับสิทธิชัยครับจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบคู่คี่ครับแล้วก็คว้าแชมป์คิกบ็อกซิ่งเฟเธอร์เวทเวิลด์กรังด์ปรีซ์ไปครองได้สำเร็จนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก add ไลน์ไทเกอร์ตอง3นะครับมวยพักยกออส KO add ไลน์ KO ตอง9นะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ